มาดริปกาแฟกัน วันนี้เราจะดริปกาแฟเบอร์ 002 จากเซตกาแฟ 1 เสิร์ฟ 18 กรัม 8 ตัว 8 โรงคั่ว ตัวนี้คือกัวเตมาลากัวตาลอน Exclusive Selection สายพันธุ์ Maliwi Gesha จากโรงคั่ว Nicherry ตัวเดียวที่ทำแต่ 18 กรัม เพราะว่ากาแฟมีน้อยมากๆซื้อแบบ
คนที่
18 กรัมไปก็จะได้การ์ดกาแฟแบบนี้ถือสแกนด้านหลังตรงนี้ได้นะ ก็จะมีเรื่องราวของเมล็ดกาแฟแล้วก็โรงคั่วให้อ่านด้วย แล้วก็มีสูตรดริปกาแฟที่ roaster แนะนำด้วยนะ ฉีกซองใช้ได้เลย แต่ถ้าใครเอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ ก็บดแล้ววางทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะ กาแฟโทนนี้เราจะบดค่อนข้างหยาบหน่อย ระหว่างนี้ก็มาเตรียมอุปกรณ์ ก็เลือก dripper ว่าจะเอาตัวไหนดี ล้างกระดาษ แล้วก็ใส่ผงกาแฟที่บดเสร็จลงไป เราใช้ ratio 1:15 ใช้กาแฟ 15 กรัม น้ำ 225 ml เทให้จบสักประมาณ 2 นาที 20 ถึง 2 นาที 45 วิ เสร็จแล้ว <laughs> กาแฟตัวนี้เราว่าเป็นกาแฟที่หวานแบบถึงหวานมากๆเลย มันจะเหมือนเรากินผลไม้ที่รสหวานฉ่ำๆ ได้กลิ่นแยมส้ม แต่ว่าแทรกมาด้วยพวกดอกไม้โทนสีขาวแบบจัสมิน มีความเปรี้ยวแบบมัลเบอรี่แทรกๆอยู่ เป็นเปรี้ยวที่มีความซับซ้อน เนื้อสัมผัสจะหนาหน่อย แต่ว่ามีความลื่น ดื่มแล้วก็แบบหมดแก้วเพลินมาก ใครได้ชิมกาแฟตัวนี้แล้วหรือเคยลองทาน Maliwi Gesha ก็บอกหน่อยนะคะว่าชอบไหม